ในที่นี้กลับมาที่ดราม่า
มา คุณสามารถเนี่ยแหละเจนชัยจิตวณิชเนี่ยแหละ
พปชร. เมื่อสักครู่เราเอาคลิปของผู้กองธรรมนัสเลขาพรรคพปชร.มาเปิดให้ได้ฟังให้ได้ชมกันไปแล้วใช่ไหมครับว่า ฟังอย่างไรอย่างไรก็คือโกรธข่มอารมณ์
โกรธ
ขู่สำทับหยุดนะคุณสามารถไม่เช่นนั้น
จัดการขั้นเด็ดขาด
จะไล่คุณออกจากพรรคอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะใช่
ไปดูปฏิกิริยาของคุณสามารถเจนชัยเจตวณิชสิครับว่า
ก็ไม่ธรรมดานะพี่ดนัย
กลัวที่ไหน
จริงพี่ดนัยพอดูแล้วนะคุณสามารถนี่ก็ไม่ธรรมดานะถ้าจะเรียกว่าแบบช็อตต่อช็อตได้เลยอ่ะ
ใช้คำว่ากลัวที่ไหนทันทีที่ ผู้กองธรรมนัสให้สัมภาษณ์เสร็จสรรพเรียบร้อย
ประกาศเหมือนขู่จะขับไล่อ่ะถ้าเกิดมาสร้างปัญหา
คุณสามารถก็โพสต์ใน Facebook ของตัวเองท้าทายเลยท้าทายเลย
ทันควันเลยนะ ไม่ต้องขู่ไม่ต้องไล่ ให้ลุงป้อมโทรบอกคำเดียวลาออกเลย แฮชแท็กรักเดียวใจเดียวแฮชแท็กอยู่ที่ละอยู่ที่ละอยู่ที่ละพรรคแฮชแท็กพระทำไม่ถูกเณรก็ต้องฟ้องเจ้าอาวาส
นี่ ซัดกลับผู้กองธรรมนัส
อยู่ทีละพรรค
สองหมัด
ใช่
หมัดที่หนึ่งไม่ต้องขู่ไม่ต้องไล่แน่จริงสะกิดให้ลุงป้อม โทรมาบอกสิ ถ้าลุงป้อมออกหน้า
ออกเลย
ออกโรงโทรมาบอกแค่คำเดียวลาออกเลย
ถ้าลุงป้อมก็โทรมาบอก
แปลไทยเป็นไทยก็คือ
ท้าไง
คนที่ไล่ผมได้มีลุงป้อมคนเดียว
ใช่ไม่กลัว
ไม่กลัว
เอาพูดง่าย
กลัวที่ไหน
ไม่กลัว
อีกหนึ่งหมัดที่ชกสวนไปที่
อยู่ทีละพักทีละพัก
ผู้กองก็คือแฮชแท็กรักเดียวใจเดียวแฮชแท็กอยู่ที่ละพัก
เหมือนจะแดกเนอะอยู่ทีละพัก ทีละพักเหรอนึกว่าทีละพัก
อยู่ที่ละพัก อยู่ที่ละพัก สรุปก็คือเขานินทากันในแวดวงการเมืองผู้กองธรรมนัสตัวอยู่พปชร.แต่ใจอยู่เพื่อไทยเขาก็แซวกัน
นี่ไง รักเดียวใจเดียวหรือเปล่า
วันก่อนคุณอนุทินเนี่ยก็เป็นคนแซว
<laughs> เอาเหรอ
ไปขานชื่อพรรคของผู้กองธรรมนัส แบบทำให้ทั้งในแวดวงการเมืองฮาเลย ไม่ใช่พลังประชารัฐนะ
ค่ะ
พลังเพื่อไทย
ค่ะพลังเพื่อไทย
พลังประชาไทย
อ่ะแล้วแต
อะไรประมาณนั้นนะครั่บแดกกลับเลยแดกกลับเลยกลัวที่ไหนสวนกลับไม่แค่นั้น
สามารถ
เมื่อขึ้นก็ต้องขึ้นให้สุดและก็ต้องขึ้นให้ตลอด
ค่ะ
ข้อความที่สองใน Facebook ของคุณสามารถก็ตามมาติดๆ
26 สสชวนตั้งพรรครองรับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหลัง 14 สิงหาคมรู้กันใช้ชื่อพรรคอะไรดีคอมเมนต์อันไหนมีหัวใจมากสุดรับรางวัลเงินสด 20,000 บาทประกาศวันที่ 25 นี้
คุณสามารถทิ้งปริศนาธรรม
ค่ะ
ข้อแรกหลัง 14 สิงหาหลังวันพิพากษาชะตากรรมนายกเศรษฐา จะได้รู้กันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ปริศนาธรรมข้อที่2ก็คือ 26 สสชวนตั้งพรรคเอ๊ะ
แสดงว่าอยู่คนละกลุ่มเหรอ
ตั้งไว้ก่อนนะ ตั้งไว้ก่อนนะตั้งไว้ก่อนนะ
นี่กลุ่มไหน 26 สส
ตั้งไว้ก่อนนะ ไม่แค่นั้นหลังจากนั้นคุณสามารถโพสต์อีกข้อความสั้นๆว่า
เหมือนมีการตอกย้ำเลย
ตอกย้ำว่าข้อความสั้นๆว่า
ลุงป้อมโทรมาให้กำลังใจและอดทน ตะกี้ยังบอกเลยถ้าจะออกอ่ะบอกลุงป้อมคำเดียวนี่มาย้ำตอกย้ำไปที่ร้อยเอกธรรมนัสเลยลุงป้อมโทรมาให้กำลังใจและอดทน ชัดขึ้นเนาะ
หลังเที่ยงคืนเมื่อคืนหลังเที่ยงคืนก็ต้องเรียกว่านาฬิกาประเทศไทยเคลื่อนเข้าสู่วันใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
00.31
ของวันที่ 31 ก็คือวันนี้
เที่ยงคืนครึ่ง ถ้าเที่ยงคืนครึ่งเรียก เป็นทางการก็คือ 00.31 ก็คือวันที่31ก็คือวันนี้
ใช่ค่ะ วัน ก็คือวันนี้ ค่ะ
ไม่ได้หลับไม่ได้ร้อนเลยนะคุณสามารถ
นอนไม่หลับแกนอนไม่หลับ
ก็ลุกขึ้นมาโพสต์อีกหนึ่งข้อความ
เคยมีข่าวพรรคปชป.สมาชิกพรรคด่าหัวหน้าพรรคจะถูกขับก็ยังขับออกไม่ได้ ส่วนพรรคพปชร.สมาชิกเชียร์หัวหน้าพรรคแต่กำลังจะถูกข่มขู่ให้ขับออกแปลกแท้
อ๋อนึกออกแล้ว
เอาไปเปรียบเทียบ
อีกหนึ่งบทบาท ที่ทำให้ภายในพรรคพปชรเขาเป็นฟืนเป็นไฟ คุณสามารถได้ทำคลิปเพลงเชียร์ลุงป้อม2คลิป แต่คลิปที่เป็นประเด็นมากที่สุดก็คือคลิปที่ 2คลิปที่2นะ
ค่ะ
ชื่อคลิปก็คือ ลุงตู่เริ่ม ลุงป้อม
ลุงป้อม ทำ
สานต่อ
สานต่อทำต่อสานต่อ
ลุงตู่เริ่มลุงป้อมสานต่อ
จะตอกย้ำไงว่าลุงป้อมสานต่อ
เอาตรงนี้เป็น keyword แล้วก็แต่งเป็นเพลงขึ้นมา
ค่ะ
แต่งเนื้อเพลงขึ้นมาโดยใช้สองคำนี้เป็น keyword ในการแต่ง
ค่ะ
เนื้อร้องนะเนื้อร้องนะจากนั้นก็ใช้ AI ในการแต่งเสียงร้องแต่งเสียงดนตรี
ค่ะ
keyword ที่หนึ่งก็คือ ลุงตู่เริ่ม keyword ที่สองก็คือลุงป้อมสานต่อ
ลุงป้อมขอทำต่อเขาใช้คำว่าขอทำต่อ
แล้วก็เผยแพร่ในบัดดลคนในพรรคเขาก็ด่ากันแชทเลยบอกเฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
ชยันโตกันน่าดู
ทำได้ไงเฮ้ยทำได้ไงอย่างนี้มัน discredit พรรคนี่
ก็เลยเป็นที่มาที่คุณสามารถมาโพสต์
เพราะทุกคนก็รู้ว่าลุงตู่ก็คือเงาของรวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
และถ้าคุณแต่งเพลงเชียร์ลุงป้อมด้วย keyword ทางการเมืองแบบนี้มันเสีย
อ่ะ
คุณสามารถจึงบอกว่าคุณสามารถจึงบอกว่า พรรคพปชรสมาชิก เชียร์หัวหน้าพรรคแต่กำลังจะถูกข่มขู่ให้ขับออกแปลกแท้ มองคนละมุมมั้ง ประมาณนั้นนะนะประมาณนั้นนะพอแล้วมั้งเดี๋ยวเราจะไปกันที่
อ่ะพอไหม อ่ะ ไปกันที่เลยคุณสามารถเลยนะคะคุณสามารถเจนชัยจิตวณิชนะคะเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสามารถครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณดนัยครับ สวัสดีครับคุณอมรรัตน์ครับ
ครับดูท่าทีคุณสามารถ
ค่ะ
ไม่ได้ให้ราคาผู้กองธรรมนัสเลยนะเนี่ย
ไม่กลัวด้วยหรือเปล่าเข้าใจถูกไหม
ไม่ ได้อยู่ในสายตาผมครับ
เอ้า
โอ้โห
ผู้กองธรรมนัสระดับธรรมนัสพรหมเผ่าไม่ได้อยู่ในสายตาของสามารถเจนชัยจิตวณิชเหรอฮะ
เลขาพรรคนะคะนั่น
ก็ผมบอกว่าผมทำงานให้พรรคที่ไหนนะผมทำงานให้ลุงป้อม ผมทำงานให้พลเอกประวิตร
คนเดียว
คนเดียว
พรรคไม่เกี่ยว
ผมไม่ได้มีตำแหน่งแห่งหนอะไรในพรรคแล้ว
ค่ะ
ครับ
ผมกำลังจะบอกว่าพรรคเป็นหนี้บุญคุณผมด้วยพรรคต้องขอโทษผมด้วย
เอ้า
ทำไมอ่ะ
ก็คุณดนัยบอกว่าผมเคยถูกส่งลูกน้องไปอ่ะรามคำแหงเขาบอกว่าผมไม่ผิดอ่ะ
อ้าว
แล้วทำไมพรรค
อ๋อ
ออกมาบอกว่าผมผิดอ่ะแล้วรีบสอบกันแบบนี้ผมรู้แล้วใครอยู่เบื้องหลัง
อ่า
ค่ะ
ใช่ไหมวันนี้ต้องออกมาขอโทษผมไม่เห็นมีใครออกมาขอโทษผมเลยแล้วที่บอกว่าเรื่องเคยส่งกรรมการบริหารพรรคไปถามดร.ลงบุญสวยขวัญฐานะกรรมการบริหารพรรคว่าเรื่องนี้เคยส่งขึ้นไปไหมไม่มี
อืม อืม
เล่นแต่ข่าวโจมตีทำให้เสียหายเนี่ย
อืมอืม
อ้าว
และไอ้ที่บอกว่า
ฉะนั้นผมบอกว่าต้องแก้ข่าวให้ผมด้วยว่าหนึ่งผมไม่เคยถูกขับ
ครับ
แต่คนที่พูดถึงผมอ่ะโดนขับแน่
ไม่เคยถูกขับนะ
ครับ
มีข่าวว่าโดนขับแล้วแต่ผมอ่ะไม่เคยถูกขับ
ครับ โอเคโอเคพูดตรงนี้ก็ดีเมื่อสักครู่คุณสามารถบอกว่าหนึ่งไม่ได้ให้ราคาผู้กองประเด็นที่สองบอกว่าถ้าย้อนประวัติศาสตร์กลับไปสมัยที่มีการออกข่าวว่า
เปิด
ส่งคนไปเรียนไปสอบแทนแล้วถูกพักขัด มันมีเบื้องหลังรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังถามนิดนึงใครอยู่เบื้องหลัง
ใครคัน
เหตุการณ์ครั้งนั้น
ก็คนที่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ผมไม่อยากพูดถึงอดีตผมให้มันผ่านไป ผมอโหสิ
อืม
แต่ณวันนี้ผมเก๋ากว่าเดิมแล้วพี่ดนัยพี่อมรรัตน์
อืม เก๋ากว่าเดิมเก๋ากว่าสมัยที่อยู่กับคุณสมศักดิ์เทพสุทินว่างั้นเถอะ
โอ้โห
ถูกต้องผมไม่ยอมโง่ซ้ำสอง
ค่ะ
อืมอืมอืม กำลังจะบอกว่ากวนของผู้กองอยู่เบื้องหลังข่าวดิสเครดิตทำให้อยู่พรรคไม่ได้สมัยนั้นเลยครับ
ผมว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนทราบผมไม่ตอบแต่ถ้าไม่หยุดผมแฉ
ถ้าผู้กองไม่หยุดจะแ
ไม่หยุด จะแฉต่อจะมีข้อมูลมาแฉใช่ไหม
ฉว่าใครอยู่เบื้องหลังข่าวที่ทำให้คุณสามารถ ต้องขัดใจกับคุณสมศักดิ์และอยู่พรรคพปชรไม่ได้สมัยนั้นใช่ไหมฮะ
คือมีเยอะแต่ผมว่าเรื่องของอดีตมันให้เป็นอดีตครับ
โอเคเข้าใจเข้าใจ
แต่ผมแค่ชี้แจงให้เห็นว่าที่เขาพูดมันเป็นเรื่องจริงหรือไม่
โอเค ครับครับ
แค่นี้เพราะว่ามันต้องให้ความเป็นธรรมกับผมและผมกำลังจะบอกว่าวันนี้พรรคพปชรต้องทำหนังสือขอโทษผมเรื่องนี้หัวหน้าพรรคพลเอกประวิตรทราบดีและคุณไพบูลย์ก็ทราบ
โอเค อืม อืม อืม
ค่ะ
อืม
คุณไพบูลย์ก็ทราบด้วย
แล้วผมก็ยืนยันอีกว่าเพราะผมทำเอกสารชี้แจงไปหมดแล้ว
อ๋อ
มีเอกสารหลักฐานชัดเจนไปหมดแล้ว
คุณไพบูลย์นิติตะวันก็รู้เรื่องทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ทราบแล้วแล้วผมก็ถามว่าสุดท้ายหัวหน้าพรรคก็ตั้งผมเป็นโฆษกประจำตัว พลเอกประวิตร ผมยังบอกท่านเลยไม่เอาผมไม่เอาเพราะว่าเวลาผมให้สัมภาษณ์อะไรเดี๋ยวพาดพิงท่าน ผมไม่เอาครับหนังสือแต่งตั้งก็มีแต่ไม่เคยใช้อะครับ
อ๋อมีตั้งเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
อ๋อแล้วมีหนังสือแต่งตั้งด้วยเหรอ
ตั้งตั้งนานแล้วพี่ดนัยไป search Google ก็เจอ
อ๋องั้นตำแหน่งมีตำแหน่งแล้วเป็นโฆษกประจำตัว
อ๋อโอเคโอเคโอเคโฆษกประจำตัวพลเอกประวิตร
แต่ผม ไม่เอานะฮะผมออกไปแล้ว
โอเคโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจเอ๊ะที่ถามนิดนึงคุณสามารถเนี่ยย้อนกลับไปที่พปชรแล้วไปอยู่ข้างตัวลุงป้อมได้อย่างไรใครเชื่อมให้ครับ
อ๋อค่ะ แต่ไม่รับ
โอ้ยตั้งแต่ตั้งพรรคล่ะครับ ตั้งแต่พลเอกประวิตรยังเป็นประธานยุทธศาสตร์อยู่เลยยังไม่เป็นหัวหน้าพรรคเลยผมบอกผมอยู่ในทุกเหตุการณ์ตั้งแต่ท่านเป็นประธานยุทธศาสตร์ท่านมาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วเหตุการณ์เลือกตั้งครั้งแรกครั้งที่สองผมเห็นหมดแล้วครับ
อืม ตกลงสัมพันธ์กับลุงป้อมมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนานแล้ว
ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วครับเพราะว่าเพื่อนลุงป้อมก็สนิทกับผมท่านก็เห็นผมเป็นคนทำงานเขาก็เอาผมไปฝากลุงป้อมตั้งแต่ท่านยังไม่ได้ตั้งพรรคหรอกครับ
อ๋อแต่เริ่มแรกเลย
เพื่อนลุงป้อมเอาคุณสามารถไปฝากกับลุงป้อม
ตั้งแต่แรก
ครับ
เพื่อนเซนคาบีนของลุงป้อมใช่ไหม
อย่าพลาดพิงเลยครับไม่เอาดีกว่า
โอเคได้
เป็นคนที่นอกแล้วก็
เอาเป็นว่ามีเพื่อนลุงป้อมพาคุณสามารถไปฝากกับลุงป้อมว่างั้นเถอะถูกไหม
แล้วก็ตั้งแต่แรกแล้วด้วยตั้งแต่เริ่ม
รู้จักกันมานานแล้วว่างั้นเถอะ
แล้วกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีเนี่ย ถ้าเรารู้กันว่าสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยคนที่ดูแลคือพลเอกประวิตร
ครับใช่
ฉะนั้นที่ผมได้กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีเนี่ย ต้องขอบคุณท่านพลเอกประวิตร
อืม
ฉะนั้นวันนี้ผมถึงบอกว่าท่านพลเอกประวิตรเป็นคนให้โอกาสทางการเมืองผม
อืม อืม
ท่านเป็นเหมือนพ่อเป็นเหมือนยิ่งกว่าเจ้านายผม
โอเคโอเค
ฉะนั้นผมฟังท่านคนเดียวผมก็บอกเมื่อเช้านี้ท่านก็ยังโทรมา
ว่า
ท่านบอกไม่มีใครปลดมึงได้ ไม่ต้องห่วงท่านพูดคำนี้
อ๋อชัดเจนเลย
ไม่มีใครปลดมึงได้ไม่ต้องห่วง
ใช่
โทรมาเช้าวันนี้
เช้าวันนี้ เมื่อคืนท่านไม่สบาย
โทรมาคุยเลยใช่ไหมโทรส่งเสียงมาคุยเลย
ท่านท้องเสีย
เอ๊ะ
เมื่อ
ถ้าพูดอย่างนี้ถ้าลุงป้อมพูดอย่างนี้ลุงป้อมก็พร้อมจะชนกับผู้กองธรรมนัสสิ
ผมคิดว่าคือลุงป้อมรู้ว่าอะไรเป็นอะไรอยู่แล้วนะครับ แล้วผมกำลังจะบอกว่าสิ่งที่ผมทำมันไม่มีอะไรให้เสียหาย
ค่ะ
ผมคิดว่าพลเอกประวิตรเนี่ยท่านเป็นผู้ใหญ่
อืม อืม
แล้วอย่างที่ผมพูดเรื่องเพลงเนี่ยผมก็แต่งกับท่าน
อืม
แล้วมันก็เป็นเพลงผมกับท่านไม่ได้เกี่ยวกับพรรค คือประเด็นเนี่ยพาเรื่องอื่นเอามาลงเรื่องนี้
อืม อืม
กลัวเรื่องอื่นเอามาลงเรื่องนี้
อืมอืม
กลัวเรื่องอื่น อย่า
กลัวเรื่องอื่นมาลงเรื่องนี้แปลว่า
แปลว่า กลัวอะไรคะแล้วจะมาลงกับเรื่องนี้
ก็ผมไม่รู้เพราะว่าเขาเคยถามพลเอกประวิตรว่าพรรคพลังประชารัฐเป็นเพื่อไทยสาขาสอง มีนัยยะอะไร
ใครถามใครถาม
แล้วลุงป้อมก็ตอบว่า ไม่มี นักข่าวถามฮะไป
อ๋อนัก
อ๋อนักข่าว
ถามดู
ข่าวไปถาม
ถาม
ได้เมื่อ
ลุงป้อมเพื่อไทยสาขาสอง
อ่าอ่า
ลุงป้อมบอกว่าไม่มี
ลุงป้อมตอบอย่างดุดันว่าไม่มี
แล้วจริงๆมีไหมคะ
อืม
ไม่ทราบ
แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับ คนกลัวไอ้คลิปเพลงที่แต่งกันขึ้นมาแต่งด้วยเนื้อหาว่า ตู่เริ่มป้อมสานต่อ มีคนกลัวมีบางคนในพรรคพปชรกลัว แล้วไปเกี่ยวอะไรกับเพื่อไทยสาขาสองยังไงฮะ
อืม
คือประเด็นอย่างที่ผมพูดว่ามันต้องย้อนไปว่ามีการเปิดตัวพี่วันเนี่ยแล้วผมถามต่อว่าเวลาเปิดตัว ไม่ได้ผู้สมัครสสด้วยนะเปิดตัวสมาชิกพรรคเนี่ย ผมถามพี่ดนัยกับคนมารัตว่าถ้าเราเอาคนมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคได้เนี่ยดีไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ในทางการเมืองเนี่ยถ้าพรรคมีคนสมัครสมาชิกเยอะเนี่ยมันดีมากเลย
ในทางการเมืองด้วยอืม
ครับครับครับ
ค่ะ
แล้วยิ่งได้คนมีความรู้ความสามารถมาเนี่ยโอ้ยมันยิ่งดีเลย
ครับ
ยิ่งคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์มี ฐานเสียงด้วยเนี่ยยิ่งดีใหญ่เลย
ครับ
พรรคการเมืองอื่นนี่เขาอยากเปิดทุกวันแต่เขาเปิดไม่ได้
ครับ
แต่ปรากฏว่าพอ ลุงป้อมเปิดเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปยุ่งนะผมไม่ได้ไปแอบมุบมิบกันเปิดเสื้ออยู่ข้างล่างโดยที่ลุงป้อมไม่รู้นะลุงป้อมเป็นคนมาเอง
อืม อืม
รองหัวหน้าพรรคก็ยืนอยู่ข้างๆนะคุณไพบูลย์น่ะ
อืม
โฆษกพรรคก็พูดอยู่นะ
อืม
แล้วผมถามว่ามันเกี่ยวอะไร
อืม
แต่เขาอาจจะกดประเด็นนี้หรือเปล่าไม่ทราบเพราะว่าพี่วันเคยพูดว่าเคยถูกเบรกถูกเบรกถูกเบรกอยู่หลายครั้ง
อืม
แต่กลายเป็นว่าลุงป้อมอ้าแขนรับ
อืม
อืม
อันนี้เขาไปดีลกับใครหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบ
โอเค
แล้วผมถามต่อว่ามาโยนประเด็นว่าผมเนี่ยไปให้สัมภาษณ์ ผมให้สัมภาษณ์ในนามสามารถเจนชัยจิ๋วนิดวันนี้ต้องบอกคุณดนัยกับคุณอมรรัตน์ด้วยห้ามใส่ชื่อพรรคเด็ดขาด
ค่ะ อ๋อไม่
อ๋อครับ ครับครับ
เพราะว่า ผมบอกทุกครั้งเวลาผมสัมภาษณ์ผมสัมภาษณ์ส่วนตัว
ค่ะส่วนตัวคุณสามารถ
ขนาดโฆษกประจำตัวพลเอกประวิตรยังไม่เอาเลย เพราะผมบอกผมรู้ว่าผมไม่จำเป็นต้องเกาะแสงใครครับ
ครับ ครับ
ถ้าเราพูดด้วยข้อมูลจริงเป็นคอนเทนต์ดีสื่อเขาตามเองครับ
ครับครับ
ถ้าคุณเอาตำแหน่งแห่งหนมาใส่แต่คุณพูดแล้วไม่รู้เรื่องไม่มีใครก็ตามหรอกครับ
แต่
ฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าการที่ผมวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
ผมก็วิพากษ์วิจารณ์แบบประชาชนตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ
ครับ
ถ้านายกรัฐมนตรีเขาเสียหายเขาก็ฟ้องผม
ครับ
แต่วันนี้ผมไม่เห็นนายกฟ้องผม
ครับ
แม้แต่คดีเดียวแต่กลายกลับกันว่าพรรคพลังประชารัฐเดือดร้อนแทนนายก
ครับ เดือดร้อนแทนนายก มันต้องเดือดร้อนแทนนายกสิเพราะว่าพลังประชารัฐเขาร่วมรัฐบาลอยู่กับเขานี่
ผมก็เลยงงว่าพรรคพลังประชารัฐมีคดี เอ้ยพรรคร่วมไม่ใช่พรรคขี้ข้านะ
พรรคร่วมไม่ได้แปลว่าพรรคขี้ข้า
พรรคร่วมไม่ใช่พรรคสาขานะ คุณอาจารย์รัฐต้องเข้าใจก่อนนะ
ค่ะ
ห้า
การเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่ใช่พรรคขี้ข้า
ห้า
อืม
ไม่ใช่พรรคสาขา
ห้า
ไม่ใช่พรรคลูกไล่นะ
ห้า
การทำการเมืองเนี่ยเราร่วมรัฐบาลกับเขาเพราะเรามีเจตจำนงเดียวกันแต่ถ้าเขา
ห้า
ค่ะ
ทำไม่ถูกเราก็ตำหนิได้
ห้า
แล้วผมถามกลับว่า ผมนี่ไม่มีตำแหน่งแห่งหนอะไรในพรรค
ฮะ
ผมไม่มีตำแหน่งแห่งหนอะไรในรัฐบาล
อืม
แต่ในทางกลับกันคุณวรชัยเหมะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีมีตำแหน่งแห่งหนในรัฐบาล
อืม
กลับออกมาด่าคุณเศรษฐา
อืม
ผมไม่เห็นคุณอ้วนภูมิธรรมว่าอะไรผมไม่เห็นพรรคเพื่อไทยว่าอะไร
อืม อืม
ผมไม่เห็นนายกเศรษฐาว่าอะไร
ฮะ
แต่กลับกันผมไม่มีตำแหน่งแห่งหนอะไร
ครับ
ผมไปว่านายกเพราะเศรษฐกิจไม่ดี ผมพูดแทนประชาชน
ฮะ
กลับมาโดนจะขับผมออกนะ
อืมนั่นสิ
แล้วผมถามต่อว่าถ้าบอกว่าเป็นสถาบันทางการเมืองเนี่ยข้อที่หนึ่งพรรคการเมืองต้องเป็นที่พูดคุย
ฮะ ฮะ
ข้อที่สองพรรคการเมืองต้องเป็นที่เอาปัญหาของประชาชนมาหารือเพื่อกำหนดเป็นนโยบาย
ฮะ ครับ
เพราะนั้นถ้าวันนี้จะขับผมไม่ต้องขับหรอกครับให้ลุงป้อมบอกคำเดียวเพราะว่าถ้าขับผมไอ้
ฮะ
60,000 คนจะเดือดร้อน
ฮะ
เพราะวันนี้สมาชิกพรรคมีเกือบ 60,000 ดังนั้นก็ต้องร่างข้อบังคับเลยว่าสมาชิกพรรคพลังประชารัฐทุกคนห้ามวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล
ฮะ ฮะ
ว่าผมไม่รู้ว่าสมาชิกจะเหลือกี่คนเนี่ยตอนนี้
นั่นสิ
เดี๋ยว
แล้วผมถามกับพี่ดนัยคุณธรรมรัตน์
ฮ่าฮ่า
ค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยสมาชิกพรรคด่าหัวหน้าพรรค ด่าหัวหน้าพรรคเลยนะฮะ
ยังอยู่ได้
อืม
เขายังขับไม่ได้เลย
ยังอยู่ได้
ไม่รู้ข้อบังคับไหนจะไปขับน่ะหาข้อบังคับเปิดไม่เจอ
เอา
ทั้งที่พรรคประชาธิปัตย์นี่นักกฎหมายทั้งพรรคนะ
อ๋อ
ห้า
ค่ะ
อยากจะขับอยากจะขับขับไม่ได้ครับ
ห้า ห้า
แต่กลับการพรรคผมเนี่ยมีหัวหน้าพรรคคนเดียวมีแคนดิเดตนายกคนเดียวคือพลเอกประวิตร
ห้า ห้า
ผมแต่งเพลงเชียร์พลเอกประวิตร
ห้า ห้า
แล้วผมสัมภาษณ์ โจมตีนายกเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีก็หวังว่าพลเอกประวิตรจะเป็นนายก
ห้า
กลับจะมาขับผมนะ
ห้า
แล้วผมถามว่าความซื่อสัตย์จงรักภักดีอยู่ไหนรู้จักคำว่ากตัญญูกตเวทีหรือไม่
อืมอืม
อืม
ถามใครถามใครถามใคร
ถามคนนั้นแหละ
ถามทุกคนแหละครับที่บอกว่าผมทำไม่ถูกอ่ะ
อืม
โอเคโอเค
ผมก็ถามว่ากตัญญูกตเวทีไหมวันนี้ที่มาเป็นสสในพรรคพลังประชารัฐใช้สรรพกำลังของใคร ของพลเอกประวิตรไหม
โอเค โอเค
ใช่ไหมแล้ววันนี้ทำไมถึงไม่อยากจะสนับสนุนให้พลเอกประวิตรเป็นนายกอันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองผมถามคุณนารายณ์คุณอมรรัตน์
อืม อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นกับคุณเศรษฐา
อืม
คุณจะเป็นพรรคร่วมอย่างเดียวเหรอคุณไม่อยากเป็นพรรคแกนนำเหรอ
อืม อืม
ผมถามแค่นี้หรือว่าต้องการแค่ตำแหน่งแห่งหนที่ตัวเองนั่งอยู่เท่านั้น
อืม
ผมถามสสคนอื่น
อืม อืม
ผมไม่รู้หรอกเป็นใครเพราะเขาปิดชื่อแล้วผมคิดว่า มีไม่เกิน5 คนที่พิมพ์
อืมอืม
แต่ไม่แน่คนเดียวด้วยเพราะมีคนรายงานผมแต่ผมไม่ถือสาหรอกว่าเป็นใคร
อืม อืม
ผมถามว่าคนเหล่านั้นไม่อยากเป็นรัฐมนตรีเหรอ
โอเค
คนเหล่านั้นไม่อยากเห็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคที่เรารักเป็นนายกรัฐมนตรีเหรอ
โอเค โอเคโอเคอืม
ฉะนั้นถ้าอยากเห็นต้องมาช่วยผมต้องมาขอบคุณผมไม่ใช่ไปเทโลกับเขา
โอเค โอเคโอเคอ่ะคุณสามารถเดี๋ยวลองแทรกนิดนึงคุณสามารถคืออย่างนี้ผมขอซักแย้งซักค้านแทนอีกฝั่งหนึ่งเขาสักนิดหนึ่งเพื่อให้เกิดความสมดุลนะครับเขาวิจารณ์อย่างนี้เขาบอกว่าคุณสามารถ ภาพทางการเมืองก็เป็นแค่สมาชิกของพรรคคนหนึ่งธรรมดาธรรมดาแต่สิ่งที่คุณสามารถออกไปเปิดการแสดงตลอด15วันที่ผ่านมาตั้งแต่20กรกฎาคมมาเลยเนี่ยมันไปกระทบกับภาพของพรรคมันไปผูกพันพรรคมันไปแตะที่ทิศทางพรรคเพราะเป็นการออกมาเปิดการแสดงโดยอิงภาพของลุงป้อม อ้างชื่อลุงป้อม ดังนั้นไม่ถูกต้องเขาว่าอย่างนี้
คุณอะไรละคุณดนัยคุณอมรรัตน์ผมไปอ้างลุงป้อมตรงไหน ก็ลุงป้อมเข้ามา
อืม อืม
ถ้าอ้างคือต้องไม่มีลุงป้อม
อืม
แล้วผมถามต่อว่าอะไรที่ผมไปแอบมุกทำไม่มีก็บอกว่าลุงป้อมเขาเปิดพรรคก็ทำกรรมการบริหารพรรคก็ลงมารองหัวหน้าพรรคเขาก็มาแล้วอะไรที่บอกว่าผมไปแอบทำแล้วผมถามว่าพรรคการเมืองมันใหญ่ถ้าสสคนไหนอยากทำอะไรก็ทำไปสิครับเขาไม่ได้ห้าม
อืม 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 ครับ
แล้วผมถามว่าสิ่งที่ผมทำ
ครับ
ผมไม่ได้ไปแทรกแซงอะไรเลยเป็นเรื่องของพรรคเป็นเรื่องของลุงป้อม
ครับ ครับ
ผมยังไม่ไปอยู่ในซีนด้วยเลย
โอเค
นะ
ตอนชูมือพี่วันน่ะผมยังไม่ไปชูด้วยเลย
โอเคโอเคอ่ะโอเคโอเคโอเคอันนี้คุณสามารถเดี๋ยวตัดมาตรงนี้นิดนึงอยากรู้จริงๆเมื่อวันที่น่าจะเป็นวันที่29นะครับเมื่อวันจันทร์คุณสามารถได้โพสต์ข้อความในเชิงของการแจกหมายข่าวให้นักข่าวได้รับรู้ บอกว่า30ก็คือเมื่อวานจะมีการ เปิดตัวจะมีการเปิดตัว จะมีการเปิดตัวอดีตสส
ผู้สมัครสมาชิกพรรค
เพื่อไทยหลานชายสวตัวตึงที่จะเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกพรรคพปชร
สวตัวตึง
ครับ
ตกลงบุคคลเหล่านั้นเป็นใครครับที่บอกว่าเป็นอดีตสสเพื่อพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นหลานของสวตัวตึงอ่ะ
ก็หลานสวตัวตึงก็หลานสวดิเรกฤทธิ์
ใครนะ
หลานสวดิเรก
หลานสวดิเรกฤทธิ์
อ๋อหลานชายสวดิเรกฤทธิ์จะมาเป็น
อ๋อหลานสวดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรม
หน้าเหมือนท่านดิเรกฤทธิ์เลยฮะพอเห็นหน้าปุ๊บโอ้รู้เลยว่าลูกหลานใคร
สมาชิกพรรคนี้
อ๋อสำเนาถูกต้อง
อ๋อสำเนาถูกต้องเป็นหลานของสวดิเรกฤทธิ์จะมาอยู่กับพปชรวังเถอะ
หน้าตาสำเนาถูกต้องเลย ใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้อดีตสสของพรรคเพื่อไทยนอกจากวันอยู่บำรุงและจะมีใครจะมาร่วมอยู่กับพรรคนี้ด้วยครับ
มีอีกหลายคนครับผมขออนุญาตเปิดวันนั้นเลยดีกว่าต้องให้เกียรติท่าน
เดิมกำหนดจะเปิดตัวเมื่อวานแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเดิมจะเปิดตัวเมื่อ
แล้วจะเปิดวันไหนอ่ะ ค่ะ
ก็
วานแล้วเกิดอะไรขึ้น
ใช่เมื่อวาน 30
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ
ค่ะ
คือเมื่อวานเนี่ย ผมเนี่ยรับกระแสได้มาโดยตลอด ว่าจะไม่ให้มีการเปิดตัว
จะไม่ให้มีการเปิดตัว
จะไม่ให้มีการเปิดตัว แต่ผมก็ยืนยันกับถามลุงป้อมถามพลเอกประวิตรว่าท่านจะเปิดไหมท่านบอกยืนยันว่าท่านจะเปิด
อืม
เหตุการณ์นี้มันเกิดก่อนหน้านี้สัก 3-4 วันแล้ว
อืม
ค่ะ
ก่อนลายหลุด
อืม
คือถ้าวันนั้นเนี่ยผมยอมไม่เปิดนะ
อืม
ลายไม่หลุด
อืม
นะครับ
อืม
แต่ทุกอย่างผมขึ้นตรงกับพลเอกประวิตรผมถามท่านแล้ว
อืม ฮะ
ท่านก็ยืนยันว่าจะเปิดนะครับ
จะเปิดตัวสมาชิกใหม่
จนมีลายหลุดขึ้นมา
โอเค
ตอนลายหลุดเนี่ยกลางคืนก็คุยกับลุงป้อมไม่มีอะไร นะครับ
ลุงป้อมก็ยังยืนยัน
ครับจนตอนเช้า 11 โมง ท่านก็ยืนยันว่าท่านจะเปิดวันเช้าวันจันทร์
11 โมงของเมื่อ
เมื่อวานนี้
นะที่ท่าน
วานนะเมื่อวานนะ
30 นะ30ใช่ไหม
ใช่ 11 โมงของวันจันทร์เนี่ยคือเมื่อวาน
เมื่อวานวันที่ 30นะ
วันอังคาร 11 คือ
ใช่ 30
30
11 โมงของวันอังคาร
แล้วกันวันที่ 30ที่บอกจะเปิดตัว
30 11 โมงยังยืนยันอยู่
ยังยืนยันอยู่
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
คราวนี้ตอนบ่ายโมงเรานัดบ่าย 2ใช่ไหมครับ
ฮะ
ค่ะ
ผมก็ทานข้าวอยู่ที่สมบูรณ์โภชนา
ฮะ
ตอนแรกท่านชวนผมไปทานที่ป่าด้วยกันผม
ฮะ
ค่ะ
บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูแล คนที่เขาจะสมัครเป็นสมาชิกพรรคอยู่แถวเนี้ย
ฮะ
จะได้รวมกันทีเดียวแล้วก็เข้ากันไปที่พักเพราะว่า
อืม
จากร้านอาหารร้านเนี้ยมันไม่ไกลพัก
อืม
ปรากฏว่าช่วงเที่ยงกว่าเกือบบ่ายโมงเนี่ย ลุงป้อมวิดีโอคอลมา
ฮะ
ท่านบอกท่านท้องเสีย
อืม อืม
คราวนี้ เป็นที่นายกับคนมารัฐจะบอกไงนายต้องมาเปิดตัวนะครับ ผมก็บอกว่านายครับไปโรงพยาบาลครับไม่เป็นไรทางนี้ผมรับผิดชอบเอง
อืม อืม
แล้วผมก็ถามว่าใครเอาข้าวให้ลุงป้อมทานเมื่อวาน
ฮะ
ลุงป้อมท้องเสียใครจะรับผิดชอบเมื่อวาน
อืม
แล้วลุงป้อมตอบอย่างไรใครจัดสำรับให้กิน
ไม่ทราบเพราะว่ามันเป็นโต๊ะยาวมันเป็นการออกบูธเมื่อวานเนี่ย คนมันเยอะ
อ๋อเมื่อวานสสพปชรไปรวมกันที่บ้านป่าโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้โอเค
คือมันเป็นบูธผมไปบ่อยแล้วประจำเดือนเนี่ยมันก็จะเป็นบูธก็มีโต๊ะนั่งแล้วลุงป้อมโต๊ะยาวนั่งหัวโต๊ะไง
อืม อืมอ๋อเกิ
ใครมาเสิร์ฟ
อ๋อมีอาหารมาออกร้านออกบูธ
ดท้องเสียก็เกิดท้องเสียโอเค
ท้องเสีย คราวนี้ก็ท่านโทรมาเลยแปลว่าท่านให้เกียรติมากนะครับ
อืม
แล้วท่านก็ได้เจอ คนที่จะเปิดตัวทุกคน
อืม
เพราะผมก็ให้คุยกับทุกคน
อ๋อส่งโทรศัพท์ให้ได้คุยกับทุกคนอืม
ทุกคนก็เข้าใจ ถูกต้องครับ
อืมอืม
คราวนี้ผมถามว่า ถ้าลุงป้อมท้องเสียท่านอาการท่านป่วยจริงๆ
อืม อืม
คุณนายคุณมาแล้วจะบอกเอ้ยนายต้องมานะครับต้องมานะครับผมเสียหน้าไม่ได้นะครับอย่างเงี้ยไม่ใช่อะ
อืมอืม อืม
ผมก็บอกว่านายไปโรงพยาบาลเลยครับ
อืม อืม
เดี๋ยวทางนี้ผมรับผิดชอบเอง
ค่ะ
อืมอืมอืม
ก็ นายก็ไปโรงพยาบาล
อืม
ฉะนั้นไอ้กระบวนการก็ไปว่ากันว่าใครทำใครเอาอะไรให้นายทาน
โอเค
แต่เรื่องนี้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะผมบอกเลยว่า ปกติแล้ว ตัวลุงป้อม ทานข้าวเนี่ยระมัดระวังมากส่วนใหญ่ท่านจะไม่ทานข้าวนอกบ้าน
โอเค
ท่านจะทานข้าวที่บ้านครับ
โอเคโอเค ถามกันจริงๆนะฮะ คุณสามารถในทางการเมืองเราก็รู้กันว่าโดยพฤตินัยนะ สายผู้กองเขาคุมพปชรได้เกือบครึ่งพรรคแล้วนะ ไปมีเรื่องกับคนที่คุมพรรคได้ตั้งครึ่งพรรคเนี่ย และจะอยู่กันอย่างไรและจะอยู่กันได้หรือไม่โดยเฉพาะและลุงป้อมจะต้องแตกหักกับผู้กองหรือไม่
คือผมบอกผมไม่ได้ต้องการแตกหักกับใครทั้งนั้นนะครับ
แต่ถึงขนาดนี้แล้วมันก็แตกหักนะ
ผมไม่ต้องการแตกหักกับใครทั้งนั้นผมต้องการให้ลุงป้อมเป็นนายก
อืม
อันนี้เข้าใจเจตจำนงก่อนนะถ้าเรามีหัวใจดวงเดียวกันเรามีเป้าหมายเดียวกันเราคุยกันได้
อืม
แต่ถ้าเขาไม่ต้องการให้ลุงป้อมเป็นนายกก็ต้องทะเลาะกับผมแหละครับ
ครับ โอเค
อ่ะ
อืมโอเค
คราวนี้ผมถามว่าสสเราไม่ได้มีแค่40คน
ครับ
สสในสภาเรามี500ครับ
ครับ
พี่ดนัยคุณอมรรัตน์ผมบอกเลยว่า
ครับ
วันนี้ ถ้าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นคุณเศรษฐาเขาไม่มองหรอกครับ40สสพลังประชารัฐ
อืม
มันมีมากกว่านั้น
อืมอืม
ดังนั้นผมบอกว่าลุงป้อมก็มองไปไกลอีกแล้ว มองข้ามช็อตไปแล้วครับ
อืม โอเคโอเค
แล้วถ้าผมไม่มีของอ่ะ ผมไม่กล้าชนหรอกครับพี่ดนัย
ไม่มีของไม่กล้า
พี่อมรรัตน์
ไม่กล้าชน
ชนกับผู้กองคำถามสุดท้ายที่บอกว่าหลัง14สิงหาจะได้รู้กัน จะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะมีการตั้งพรรคการเมืองใหม่จะมี26สสมาร่วมกันตั้ง ขยายความให้ชัดขึ้นกว่านี้สักนิดสิครับ
คือประเด็นน่ะพอมันมีข่าวแบบนี้ ผมบอกเลยว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็สงสารผมสงสาร
อืมอืม
ลุงป้อมสงสารพลเอกประวิตร
อืม
เขาเนี่ยสสที่มีอุดมการณ์เดียวกับผมเนี่ย
อืมอืม
ทำงานด้วยกันมาเนี่ยในสภาเนี่ย
ครับ
เขาก็บอกเฮ้ยจะอยู่ทำไม
ครับ
ออกมาทำพรรคกันเองดีกว่า
ออกมาทำพรรคกันเองดีกว่า
อืมชวนออกมาทำพรรคกันเองแยกวง
อืม
ออกมาทำพรรคกันเองดีกว่า
ค่ะ
แล้วมั่นใจว่า
อืม
ทำพรรคกันเองเนี่ยด้วยที่เป็นคนที่ รุ่นเดียวกัน
อืม
เป็นคนที่คิดไวเหมือนกัน
อืม
คือผมบอกว่าผมมาทำให้พลังประชารัฐยังไม่ถึง2 อาทิตย์เป็นข่าวทุกวัน
อืมอืมอืมครับ
แล้วทำไมสส40 คนเขาบอกว่าเขาอยู่มาตั้งนานเขาไม่มีข่าวก็ต้องไปพิจารณาครับ
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าถ้าวันนี้มาทำพรรคใหม่ ผมว่ารุ่งโรจน์ชัชวาลฮะแต่ถ้าผมออกไปแล้วใครจะอยู่กับลุงป้อม
อืม ครับ โอเค
คราวนี้ผมถึงบอกว่าอันนี้คือสส26 คนที่เขาอึดอัด
ครับ
ถึงมีบางคนถึงขนาดยกให้ผมเป็นหัวหน้าพรรคนะครับ
โอเค
โอ้โห
พี่ดนัยคุณอมรรัตน์
ค่ะ
เอา
แต่
ค่ะ
เอา
ผมบอกว่าเหนือสิ่งใดทางการเมืองผมต้องให้พลเอกประวิตรตัดสินใจ
โอเค
ค่ะ
เอาสุดท้ายทั้งหลายทั้งปวงจะมีความชัดเจนอีกสักกี่วันอีกสักกี่สัปดาห์ข้างหน้าครับไอ้ขยุกขยุยอยู่ตรงเนี้ย
ผมบอกวันนี้ ผมก็เอาสส3 คันรถไปพบลุงป้อมที่บ้านตอนเย็น เดี๋ยวคุยทางการเมืองกันต่อครับ
อ๋อ
อ๋อ คุย
วันไหนฮะวันไหน
วันนี้เหรอคะ
วันนี้ครับ
วันนี้ตอนเย็น
โอเคได้เดี๋ยวรอติดตามกันคุณสามารถกับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับคุณนายครับคุณอมรรัตน์ครับขอบคุณท่านผู้ฟังครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณสามารถเจนชัยจิตวณิช
โอ้โห ซีดปากเลย
3 คันรถวันนี้
ซีดปากเลย